สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้น้องสาพามาลงสวน ชมสมุนไพรนะคะ ชั้นเลิศคือตัวนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่า ใบบัวบก หรือว่าผักหนอกบ้านน้องสาเอิญนะคะ ตามท้องถิ่นอื่นๆเขาก็จะเรียกผักแว่นกะโต้ เป็นพืชล้มลุกนะคะ มีรสชาติขมหวานเป็นสมุนไพรชั้นเลิศ มี2ชนิดนะคะ คืออันนี้แบบธรรมดานะคะ แบบใบเกลี้ยงๆ แล้วอันนี้ก็จะแบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้จะมีฤทธิ์ยามากกว่านะคะ ทีนี้น้องสาจะมีสรรพคุณอะไรมาเล่าให้ฟัง ตามมาชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าน้องสาวคนเก่าคนเดิม Hi everyone, how everyone doing? Hola como estás? 你好 สมาลาโคแควความอสุกเสมอมันเสมอมันเครือไหม ความเก็บใหญ่ใดความไข่ใหญ่มีเด้อพี่น้องสุขุสุขคนบ้านเฮาพอกันอีกแล้ว เสียงแจ้วแจ้วน้องสาริกาพลัดถิ่น จากดินแดนที่ราบสูง เมืองดอกคูณเสียงแคน ดินแดนบ้านเกิด มาเจอจลัดเซอร์เวอร์อยู่อเมริกานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น้องสากะพามาลงชมสวนสมุนไพรคือเก่าค่ะพี่น้อง สิมีสมุนไพรดีๆ มาฝากนะคะ วันนี้มีอะไรกันคะ มาดูกันเลยค่ะ มาชมเลยค่ะแอนแอนอันนี้เรียกว่าใบบัวบกนะคะ มีชื่อเรียกท้องถิ่นอื่นๆ คนอีสานบ้านข่อยเอิ้นผักหนอก ผักแว่น กะโต้ เป็นพืชใบล้มลุกนะคะ เขามีรสขมหวาน สรรพคุณเขายังไงมาฟังกันเลยค่ะ สรรพคุณของใบบัวบกเขามีมากมายนานับประการนะคะ เขาสามารถรักษาโรคได้หลายชนิด อย่างเช่น โรคลมชัก โรคผิวหนัง ท้องอืด ท้องเสีย แผลในกระเพาะอาหาร มีฤทธิ์กล่อมประสาท บำรุงสมอง เพิ่มความจำ ลดอัลไซเมอร์ ป้องกันสมองเสื่อมได้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็ยังมีสารประกอบที่สำคัญ อย่างเช่น บราโมไซ บรามิโนไซ ไตรเตอร์พีนอยด์ มาดิเคสโซไซ ซึ่งสารต่างๆเหล่านี้จะช่วยแก้การอักเสบ และยังมีกรดมานิเคสิก และอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ อย่างเช่น วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B6 วิตามิน A วิตามิน K ประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆ เช่นธาตุแคลเซียม โซเดียม แมกนีเซียม และกรดอะมิโน อย่างเช่น แอสพาริส กรดกลูตามิก เซริน อะลามิน ไลซิน ทรีโอนิน เป็นต้น มาฟังสรรพคุณโดยรวมของใบบัวบกกันเลยค่ะ สรรพคุณโดยรวมของเขานะคะ ใบบัวบกเขาจะช่วยแก้ช้ำนอกช้ำใน แก้การอักเสบในร่างกาย เสริมสร้างและกระตุ้นคอลลาเจนและอิลาสติก ให้ผิวหนังเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล คืนความอ่อนเยาว์ย้อนอายุและวัย ช่วยบำรุงสายตา ทำให้สายตามองชัดแจ๋วนะคะ เพราะว่าในใบบัวบกเขามีวิตามิน A สูง บำรุงประสาทและสมอง เพิ่มความจำ ลดอัลไซเมอร์ ป้องกันความจำเสื่อม ลดความเครียด คลายความกังวล เป็นยาอายุวัฒนะ ทำให้ตาสดใสเหมือนวัยรุ่น บำรุงเสียง มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ต่อต้านการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย แก้อาการปวดศีรษะ ปวดศีรษะข้างเดียว วิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลาย ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนไปสู่ร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ๆ เพื่อที่จะบำรุงร่างกายให้กลับมาเป็นปกติ เป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงหัวใจ ช่วยฟื้นฟูสุขภาพจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ มีสารยับยั้งหรือชะลอการเติบโตของเซลล์มะเร็ง ต่อต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ ช่วยแก้อาการเจ็บคอ การกระหายน้ำ ช่วยรักษาโรคเบาหวาน ลดระดับน้ำตาลในเส้นเลือด ช่วยรักษาโรคดีซ่าน เนื่องจากสภาวะร้อนชื้น ช่วยรักษาโลหิตจาง รักษาอาการหืด ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง โรคลมชัก รักษาโรคที่เกี่ยวกับเลือด และทำให้เลือดไหลเวียนเข้าไปสู่ร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ช่วยรักษาโรคที่มีสมมติฐานจากเสมหะ แก้อาการอ่อนเพลียเมื่อยล้า และยังแก้ไข้ ยังดับพิษร้อนถอนพิษไข้ ช่วยห้ามเลือดกำเดา แก้อาการช้ำนอกช้ำในจากแผลที่ฟกช้ำดำเขียวที่มีการกระทกกระแทก ช่วยรักษาโรคผิวหนัง อย่างเช่น กลากเกลื้อน สะเก็ดเงิน หิดหัก ช่วยเจริญอาหาร แก้ท้องผูกท้องเสีย ช่วยรักษาโรคบิดที่มีมูกเลือด แผลในกระเพาะอาหาร แก้ปัสสาวะขัด โรคนิ่วทางเดินปัสสาวะ แก้อาการน้ำดีในร่างกายมากเกินไป และก็รักษาโรคม้ามโต ช่วยรักษาอาการติดเชื้อของไวรัสตับอักเสบ อย่าลืมนะคะว่าใบบัวบกไม่ใช่มีสรรพคุณเฉพาะแก้ช้ำนอกช้ำใน สรรพคุณเขานานับประการนะคะ ช่วยให้เราร่างกายเราชุ่มชื่น นี้ทั้งนั้นต้องอยู่ในวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ต้องไปศึกษาจากผู้รู้แหล่งที่น่าเชื่อถืออย่างน้องสา น้องสาก็อบรมมาจากแพทย์ทางเลือกวิถีธรรมหมอเขียวบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง นอกจากก็จะทยอยมาพูดให้ฟังทุกๆอย่าง แล้วก็น้องสาอยากให้ทุกคนมีแต่ความสุข มารักษาสุขภาพตัวเองด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้านนี่แหละค่ะ โอเคนะคะคุณผู้ชม น้องสาต้องขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังแรงใจกัน อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขความสนาน คิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เอาหลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วมณีสุด โชคหายอย่าได้มาพาล มารหายอย่าได้มากำกาย บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ I wish everyone healthy and success. Get everything you want that your heart desire. รักนะคะทุกคน Love you. แล้วพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Bye bye. See you guys next time.